สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก
สวัสดีครับ
Nina Beauty World ค่ะ
วันนี้แบงค์เองนะครับ
ค่ะ เรามาเจอกันกับ BN Family EP
ที่เจ็ด
เจ็ดแล้วนะคะ ติดติดกันเลยจากคราวที่แล้วที่เรามาจัดกระเป๋า
ใช่
เตรียมคลอด
ครับผม
แล้วจำได้ใช่ไหมว่าคลิปที่แล้วเนี่ยก็บอกแล้วว่าจริงๆนีน่าอยากมีอีกคลิปหนึ่ง
อืม
เพื่อเป็นแบบคลิปก่อนคลอด แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า เพราะว่ากลัวว่าจะคลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็สรุปว่าไม่มีการคลอดก่อนกำหนด คิดว่าน่าจะ
ครบสามสิบเจ็ดวีค
สามสิบเจ็ด วีคนะคะ เพราะว่าพอครบ สามสิบเจ็ด วีคปุ๊บ คุณหมออัญชุลีก็แจ้งแล้วแหละว่า สามสิบเจ็ด วีคเนี่ย คือทุกอย่างสมบูรณ์ปลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ตอนนี้ก็รู้สึกแฮปปี้สบายใจนะคะ ว่ายังไงก็น่าจะเกิน สามสิบเจ็ด วีคนะคะ ก่อนลูกคลอดออกมา
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะมาพูดถึงนะคะ อย่างแรกเลยคือหลังจากที่น่าลงคลิปที่แล้วที่บอกว่าอาจจะมีภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะว่าน้ำคร่ำน้อย
เพราะว่าน้ำคร่ำน้อยเนาะ
ก็มีหลายคน direct message ถามนีน่ามาเยอะมากเลยว่าภาวะน้ำคร่ำน้อยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อยากทราบรายละเอียด วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงภาวะน้ำคร่ำน้อยนะคะ แล้วก็ทำยังไงเราถึงสามารถผ่านปัญหาอันนั้นมาได้นะคะ วิธีการที่เราจะดูแลตัวเองทำยังไงนะคะ แล้วก็รวมถึงเนี่ยก็จะถ่ายตามมุมต่างๆของบ้านให้ดูว่า
ครับผม เราทำอะไรบ้างแล้วนะ
ใช่ เพราะว่าตอนนู้นนะเราเคยเปิด shopping bag ให้ดูว่า
อืม
เราซื้ออะไรมาแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็น
ใช่
ว่าแต่ละจุดในบ้านเนี่ยเราตั้งอะไรบ้าง
ระวางไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เตรียมแล้วเรียบร้อย
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะมาเป็นการ
ครับผม
recap ก่อนคลอดแล้วกันเนาะ น่าจะเป็น อี พี สุดท้าย แล้วก็ อี พี ถัดไปเนี่ยน่าจะเป็น อี พี ที่ได้เห็นเบบีละ
อืม
โอเค ถ้าอยากทราบแล้วนะคะว่า อี พี นี้มีรายละเอียดยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ป้าย
โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องคลอดก่อนกำหนดก่อนเลยนะคะ ว่าแบบการคลอดก่อนกำหนดเนี่ย ถ้าเป็นแม่ๆก็คงจะทราบแหละว่าปกติแล้วเนี่ยสมมุติถ้าต้องคลอดก่อน สามสิบเจ็ด วีค
ครับผม
ก็คือการคลอดก่อนกำหนดทั้งหมดนะคะ คือหลังจาก
ใช่
สามสิบเจ็ด วีคเป็นต้นไปเนี่ยก็คือปอดทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าก่อน สามสิบเจ็ด อาทิตย์อะค่ะก็คือปอดอาจจะยังทำงานแบบได้ไม่เต็มที่คือจริงๆอ่ะคุณหมออัญชุลีแจ้งเราว่าประมาณสัก
อืม
สามสิบห้า วีค สามสิบสี่ วีคเนี่ย
ปลอดจะเริ่มทำงานใช่ไหม
ปอดปอดก็เริ่มทำงานประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อยแต่ว่าถ้าอยากให้แบบฟูลแบบสมบูรณ์เลยก็ต้องรอถึงสามสิบเจ็ดวีค
ครับ ร้อยสามสิบเจ็ดวีคก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ใช่อันนี้คือเรื่องการหายใจนะคะ อันนี้ไม่ไม่รวมถึงน้ำหนักของเบบีด้วย
ครับ
คือสมมุติถ้าเราอยากให้ลูกเราเกิดออกมาเนี่ย น้ำหนักแบบดีก็คือเกิน สองพันห้าร้อย กรัมนะคะตัวเป่งๆ
อืม
เต่งๆ ตึงๆ ไม่เหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็ยิ่งนานยิ่งดีนะคะ
อืม ยิ่งนานลูกก็จะยิ่ง โตใน
ใช่นะในท้องเรานะคะ
ท้องเรานะครับ
แล้วก็ไม่ต้องเข้าตู้อบ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงแบบมีภาวะตัวเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ดังนั้นการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยคุณหมอก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ครับผม
นะคะ ของเราเนี่ยต้องเล่าว่าเราเจอว่าเราอาจจะมีการคลอดก่อนกำหนดประมาณวีคที่เท่าไหร่นะ
สามสิบสี่ป่ะ
ใช่ประมาณสามสิบสามกว่า สามสิบสี่
สามสิบสามกว่านะครับ
โดยการเจอโดยการ
ก็ตอนนั้นเราไปให้ขึ้นไปตรวจคลื่นหัวใจของลูกนะครับ
ใช่ ใช่ ก็คือเป็นการติด เอ่อ เหมือนเป็นตัววัดอะนะคะ ตรงท้องของเรา แล้วก็จะได้ยินเสียงหัวใจลูกเต้น ตึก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 
อืมอืมอืม
แล้วไอ้ตัวเครื่องนี้ค่ะ เราก็สามารถวัดได้ว่าลูกหัวใจเต้นเท่าไหร่ ลูกดิ้นเยอะน้อยขนาดไหน แล้วเวลาดิ้นเนี่ยหัวใจขึ้นดีไหมนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังตรวจการบีบตัวของมดลูกได้ด้วยนะคะ
มดลูก ครับผม
ก็นอนประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ใช่ ก็วัดไปเรื่อยๆนอนแล้วกราฟก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
อ่า ใช่ ใช่ แล้วก็เอาผลอันนี้ค่ะไปให้คุณหมอดูนะคะผลกราฟของเนี้ยครั้งแรกที่ตรวจประมาณสัก
นะครับ ไปให้คุณหมอ ครับผม
สามสิบสาม วีคกว่าๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามดลูกเนี่ยมีการบีบรัดตัว
ค่อนข้างถี่นะ
ค่อนข้างถี่ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใหญ่
ไม่ใหญ่
หมายถึงว่ามันไม่ได้แบบบีบแบบเยอะจนเกินไป แต่ว่าถี่ ถ้าเทียบกับ
คนปกติของสามสิบสามวีค
คนปกติ ใช่นะคะ ก็จะม
ครับ
ีการบีบรัดตัวบ่อยหน่อยนะคะ แล้วก็รวมถึงการดิ้นของลูก
อ่า
ก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะคะคือหัวใจเวลาดิ้นน่ะไม่พีคเท่าไหร่นะคะ
อืม
เหมือนกับพื้นที่การดิ้นของเขาอ่ะอาจจะเหมือนมีน้อยอะไรเงี้ย คุณหมอก็เลยอัลตราซาวด์
อืม
พออัลตราซาวด์ปุ๊บ
คุณหมอก็ทำการวัดน้ำคร่ำเนาะที่ยังเหลืออยู่ในท้องนะครับ
ใช่การวัดน้ำคร่ำค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้อ่ะต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่เราอัลตราซาวด์เนี่ย การวัดน้ำคร่ำของเราคือน้ำคร่ำปกติดีมาก
ครับ
ดีเลยนะคะ ไม่มีปัญหา
คุณหมอก็บอกว่าโอเคหมดทุกอย่าง
ใช่ แต่ว่ามีครั้งนี้ค่ะ พอไปตรวจวัดคลื่นหัวใจลูกปุ๊บ คุณหมอก็มาวัดน้ำคร่ำ ซึ่งน้ำคร่ำเนี่ยเขาจะวัดเป็น เป็นสี่ด้านนะคะ ของท้องเรานะคะ แล้วก็จะวัดเลยว่ามีพื้นที่เหลือของน้ำคร่ำอะค่ะ กี่เซน แล้วก็เอาของทั้งสี่ quarter เนี่ยมารวมกัน
อืม
ซึ่งวันนั้นเนี่ยที่เราวัดนะคะ น้ำคร่ำเหลือแค่ สี่จุดแปด เซน
อืม
ซึ่งถือว่า
ถือว่าน้อยมาก
ถือว่าน้อยมากนะคะ
ครับ
คือคุณหมอบอกเกณฑ์อย่างนี้ว่าจริงๆแล้วน้ำคร่ำเนี่ยควรเกิน ห้า เซน
อืม
นะคะ แล้วน้ำคร่ำเนี่ยจะเริ่มลดตอนประมาณวีคสามสิบหก สามสิบห้า สามสิบหก นะ จริงๆแล้ว
อืม
มันไม่ควรลดเร็วขนาดนี้นะคะ แล้วสมมุติต่ำกว่า ห้า เซนเนี่ยถือว่าน้อย
อืม
แต่ว่าถ้าต่ำกว่าเท่าไหร่นะ
สามจุดห้า
สาม จุดห้า
คือต้องคลอดทันที
คือวิกฤตก็คือต้องผ่าคลอดเลย
ครับผม
วันนั้นของนีน่าเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดแปด
แบบ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน้อย แต่ยังไม่วิกฤต เออ ซึ่งคุณหมอเนี่ยวันนั้นพอเจอว่าน้ำคร่ำน้อยปุ๊บ อย่างแรกเลยคืออยู่ที่โรงพยาบาลหมอให้ฉีดยาก่อน
ใช่หมอให้ไปฉีดยาเลยครับแล้วก็ถามว่ายานี้สำหรับทำอะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่
ยาเนี้ยสำหรับการเร่งการเจริญเติบโตของปอดป่ะ
ใช่ เหมือนแบบว่าให้ปอดของลูกเราอะค่ะ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
อ่า
เนื่องจากว่าเผื่อว่าจะต้องคลอดก่อนกำหนด หมายความว่าสมมติมาหาคุณหมออีกครั้ง อัลตราซาวด์ปุ๊บ น้ำคร่ำเหลือน้อยกว่า สามจุดห้า ปุ๊บ ต้องผ่าคลอดเลย
อืม
พอต้องผ่าคลอดเลยปุ๊บ ปอดอาจจะยัง develop ไม่เต็มที่ ดังนั้นเนี่ยคุณหมอจึงฉีดยา
อืม
เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของปอดของลูกเราให้ดี
ครับผม
เผื่อเอาไว้
เผื่อเอาไว้
ใช่ ซึ่งเป็นยาฉีดตรงก้นนะคะ <laughs> ก็เจ็บไปหนึ่งรอบนะคะ แล้วคุณหมอก็ให้ยามาทานนะคะ มีตัวหนึ่งเป็นฮอร์โมน
อืม
เป็นฮอร์โมนช่วยในเรื่องการบีบตัวของมดลูกให้แบบให้ให้มันบีบตัวน้อยลงนะคะ เพราะว่าการบีบรัดตัวของมดลูกอะแสดงว่า
ใกล้คลอด
เขาจะใกล้จะคลอดนะคะแล้วก็อันที่สองนะคะ
ครับผม
เป็นยาน้ำคร่ำหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
น่าจะใช่น้ำคร่ำ แต่คือมีสองตัวมียาสองตัวที่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ต้องฉีดยากระตุ้นปอดของลูกนะคะ ส่วนตัววิตามินนะคะก็กินปกติ
อืม ตัวเดิมแต่เพิ่มโดสไหม
ตัวเดิม ใช่ วิตามินเนี่ยคุณหมอก็เพิ่มโดสจากวันละสองเม็ด เช้าเย็นนะคะ ก็เป็น
วันละสามเม็ด
วันละสามเม็ดเลยนะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะ
ครับผม
ส่วนแคลเซียมเนี่ยก็กินปกติ ที่คุณหมอต้องเพิ่มโดสโซวิตามินก็คือเผื่อก่อนคลอดอีก เหมือนเป็นการบำรุงลูกเราให้แข็งแรงเต็มที่ สมมุติถ้าต้องคลอดก่อนกำหนดเนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
นะคะ แล้วอันนี้คือยานะคะ แล้วก็สิ่งปฏิบัติที่คุณหมอบอกว่านีน่าจะต้องทำเพิ่ม เพื่อเพิ่มน้ำคร่ำก็คืออะไรบ้างแบงค์จำได้ไหม
กินน้ำเยอะๆครับกินน้ำเยอะแบบคุณหมอบอกว่าอย่างน้อยเลยนะครับขั้นต่ำคือวันละสามลิตร
<laughs> ซึ่งเยอะมาก คือปกติแล้วเนี่ยคนเราเขาบอกว่าประมาณเท่าไหร่สองป่ะ
แปดแก้วไม่แน่ใจ
แก้วหนึ่งมาประมาณสองร้อยลิตรอะ แก้วแก้วดื่มน้ำ
สองร้อยมิล
เอ่อ มิลลิลิตร ซึ่งแบบแปดแก้วก็ประมาณ พันหกร้อย ใช่ไหม ก็ประมาณ หนึ่งจุดหก ลิตร อะไรประมาณนี้ แต่ว่าสมมติในภาวะของนีน่าค่ะ ต้องกินน้ำอย่างน้อย สาม ลิตรต่อวัน
ต่อวันครับ
ซึ่งปกติเนี่ยเป็นคนแบบ กินน้ำน้อยมากอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาท้องเนี่ยก็ถือว่าดื่มน้ำเยอะขึ้นมากแล้ว แต่อันเนี้ยต้องมากขึ้นไปอีกนะคะ
ครับผม
เออ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าอันเนี้ยเป็นการวัดอย่างหนึ่งสำหรับน้ำคร่ำน้อยเนี่ย เพราะเราก็ถามนะว่าน้ำคร่ำน้อยเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ คุณหมอบอกว่าได้หลายปัจจัยเลย หนึ่ง อันที่อันตรายที่สุดก็คือ ตัวสายสะดือเริ่มเสื่อมหรือรก
รกรกเริ่มเสื่อมนะครับ
เริ่มเสื่อม เอ่อ หมายความว่าพอเริ่มเสื่อมเนี่ยถึงแม้ว่าเรากินน้ำเยอะน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไปไม่ถึงลูก เพราะว่าตัวตัวส่งผ่านเนี่ยเริ่มเสื่อม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็ไม่สามารถได้รับน้ำจากเรานะคะ แล้วน้ำคร่ำเนี่ยก็คือฉี่ของลูกนั่นเอง พอเขาไม่ได้รับน้ำปุ๊บ เขาก็ฉี่ได้ไม่เยอะ น้ำคร่ำที่เขาอยู่เนี่ยก็จะน้อยลง อันนั้นน่ะคืออันแรกที่อาจจะเป็นสาเหตุได้นะคะ
ครับผม ครับ
หรือสอง จริงๆรกไม่ได้เสื่อม สายสะดือไม่ได้เสื่อมเลย แต่ว่าแม่ทานน้ำน้อยเองนะคะ
อืม
พอทานน้ำน้อยปุ๊บก็เหมือนเดิม น้ำก็ไปถึงลูกน้อย แต่อันที่สามอะค่ะ ก็คือแม่ทานน้ำเยอะ
อืม
อ่า แต่ว่าแม่เหนื่อย หมายความว่าใช้พลังงานเยอะ เช่น อาจจะยกของ อาจจะแบบทำนู่นทำนี่ หรือแม้กระทั่งความเครียด
อืม
เออ อาจจะไม่ได้แบบใช้กำลัง ไม่ได้ใช้พลังงาน แต่ว่าอาจจะเครียดเรื่องงาน ทำนู่นทำนี่เยอะเกิน ก็ทำให้น้ำที่เรากินเข้าไปอะค่ะ ถูกดึงไปใช้ในร่างกายของแม่เอง ก็ไม่ถึงลูก
อืม
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสามเหตุผลที่สามารถเป็นไปได้ ดังนั้นคุณหมอเลยสั่งว่ากลับไปบ้านเนี่ยดื่มน้ำให้เยอะๆๆๆๆก่อน แล้วกลับมาดูใหม่ว่าน้ำคร่ำเนี่ยเพิ่มไหม
แล้วก็พักผ่อนด้วยใช่ไหมล่ะ
สมมติ ใช่ สมมุติถ้าน้ำคร่ำเพิ่มอะนะคะ ก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับรกเสื่อม
อืม
อืม เพราะว่าเรากินน้ำเยอะแล้วน้ำไปถึงลูก ถูกไหม แล้วเราก็ต้องพักผ่อนเยอะๆตามที่แบงค์บอกด้วย
ครับ
ใช่ เราจะได้ไม่แย่งน้ำจากลูก ถึงแม้ว่าเราทานน้ำเยอะ แต่เราใช้เองเยอะ ลูกก็จะไม่ได้รับน้ำคร่ำนี้ไปนะคะ แล้วก็ถึงเหตุผลว่า เอ๊ะ ทำไมน้ำคร่ำน้อยถึงจะคลอดก่อนกำหนด อืม
ก็เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับคือลูกเนี่ยต้องต้องการพื้นที่ในการดิ้นในการขยับตัวนะ
ในท้องของเรา
ในท้องของเรานะครับและการที่มีน้ำคร่ำน้อยเนี่ยแปลว่ามีพื้นที่ให้เขาขยับตัว
น้อยมากอืม
น้อยลงเรื่อยๆมันคือน้อยแล้วเหมือนเขาจะอึดอัดนะครับ
ใช่
แล้วตอนลูกอึดอัดลูกก็จะขยับไม่ค่อยได้จะดิ้นไม่ค่อยได้
ใช่ แล้วถ้าอันตรายจริงๆเนี่ยก็คือว่าสายสะดือเนี่ยอาจจะไปพันตัวเขา หรือว่าจริงๆอ่ะหมอบอกว่าพอน้ำคร่ำน้อยปุ๊บอะไม่ต้องพันคอไม่ต้องพันตัวก็ได้
อ่าฮะ
แค่แบบเสียดสีนิดเดียวหรือนอนทับนิดเดียวอะค่ะ
นอนทับนะมั้ย
ก็อาจจะทำแบบทำให้เกิดอันตรายต่อลูกได้
ครับผม
ดังนั้นยิ่งน้ำคร่ำน้อยพื้นที่เขาก็น้อยลงนะคะ ก็ยิ่งเป็นอันตรายต่อลูก
ใช่
ก็เลยยิ่งต้องผ่าเร็วขึ้น
แล้วบางทีลูกก็เครียดด้วยคุณหมอบอกว่าถ้าน้ำคร่ำน้อยแล้วเขาขยับไปไหนไม่ค่อยได้เขาก็ไม่ค่อยดิ้นแล้วก็เขาอาจจะเครียดด้วยนะครับ
ใช่ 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 ซึ่งเครียดเกินไปก็อาจจะมีอันตรายต่อไปได้
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยต้องประคองนะคะ ให้น้ำคร่ำเราเยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็จากวันนั้นเนี่ย เราได้น้ำคร่ำ สี่จุดแปด เซน
ใช่ แล้วหมอก็เลยรีบนัด
นัดให้ถี่ขึ้น
ต่อเลยนะครับ
ปกติหมอจะนัดแบบ
อาทิตย์ละครั้ง
อย่าง อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ครั้งนี้เนี่ยคือเราไป
สามวันปะ
ใช่ เราไปวันที่ สิบสี่ แล้วหมอก็รีบนัดเลยอีกที สิบเจ็ด ก็คือสามวันกลับไปกินน้ำเยอะๆ
อืม
พักผ่อนเยอะๆ ทำตัวขี้เกียจที่สุด ไม่ต้องทำงานห้ามเครียดนะคะ และวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยเราไปตรวจ สรุปว่าน้ำคร่ำดีขึ้นเยอะมากจากสี่จุดแปด
เพิ่ม อืม
เซน กลายเป็น หกจุดหก เซนนะคะ ถือว่าแบบทำสำเร็จนี่คือแค่สามวันนะ น้ำคร่ำเพิ่มแบบเกือบสองเซน
ใช่
อืม ซึ่งหมอบอกว่าดีมากนะคะ คือมันไม่ใช่เป็นกราฟที่แบบ slope ลงอะ แต่ว่าแสดงว่าเราสามารถเพิ่มน้ำคร่ำได้ หมอบอกว่าแสดงว่าไอ้ครั้งที่มันน้อยอะ เราอาจจะแบบทำงานหนัก เครียดแล้วก็ลืมกินน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ
เครียด อืม ใช่ ก็แปลว่ารกยังไม่เสื่อมนะครับ
ใช
เพราะน้ำมันยั่งเพิ่มกลับขึ้นมาได้
ใช่ ก็ หกจุดหก เซน แล้วก็เวลาไปตรวจคลื่นหัวใจลูกอะค่ะ ก็ดีขึ้น มดลูกบีบรัดตัวน้อยลงนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะอาจจะเริ่มบีบตัวเยอะขึ้น เพราะว่าแบบน้ำคร่ำน้อยเออมันก็จะเป็นผลตามๆกันมานะคะ
อืม
แล้วคราวนี้หลังจากวันที่ สิบเจ็ด เนี่ย คุณหมอก็นัดอีก เจ็ด วันเลย
อืม หมอบอกว่าโอเคแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าเรียบร้อย ทำตัวเหมือนเดิมอีกเจ็ดวัน แล้วค่อยมาเจอกันใหม่
ใช่ ใช่นะคะ
ครับ
พออีก เจ็ด วันปุ๊บ เราก็ไปวัดน้ำคร่ำได้ ห้าจุดห้า ก็คือน้อยลงประมาณ หนึ่ง เซนนะคะ ก็เป็นเริ่มกราฟเริ่มลง คือคุณหมอบอกว่าช่วงเนี้ยก็ต้องดูแบบค่อนข้างถี่หน่อย เพราะว่าก็ยังมีภาวะคลอดก่อนกำหนดเหมือนเดิมเพราะว่าพอหล่นลงมา
อืม
ห้าจุดห้า เนี่ย มันก็ใกล้จะน้อยกว่า ห้า เนาะ
ใช่
มันก็เหมือนจะใกล้คลอดนะคะ
ครับ
ก็กลับไปนะคะ แล้วคุณหมอก็นัดอีก สี่ วันมาตรวจอีก
ช่วงนี้ไปถี่มาก
คราวนี้ ได้น้ำคร่ำ เจ็ด เซน
โอ้
ได้เยอะเลยนะคะ เจ็ด เซน คุณหมอก็เพิ่มขึ้นอีก แสดงว่าแบบมันคือขึ้นอยู่กับการดื่มน้ำของเรา แล้วก็การใช้ชีวิต
อืม
ประจำวันของเรานะคะ คุณหมอบอกว่าดีมาก
ใช่
อย่างเงี้ยแสดงว่าน่าจะถึง สามสิบเจ็ด วีคละ
เย่
คุณหมอก็บอกข่าวดีว่าน่าจะถึงละ เพราะว่าวันที่เนี่ยไปตรวจเนี่ย วันที่ยี่ วันที่ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นประมาณสัก สามสิบห้าวีคกว่าๆ
ห้า
เกือบ สามสิบหก
เขาบอกว่าทำงี้เรื่อยๆ สามสิบเจ็ดถึง
ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะถึง สามสิบเจ็ด นะคะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเราไปมาเมื่อวัน เมื่อสองวันที่ผ่านมาใช่
เมื่อวานอ่ะ วันที่สาม
ก็น้ำคร่ำก็ลดลงเหลือ ห้าจุดห้า เซนนะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยลูกดิ้นดีมากนะคะกราฟแบบดีมาก
ดิ้นถี่มาก
ก็คือหมอบอกว่าน้ำคร่ำตอนนี้โอเคแล้ว ห้าจุดห้า เซนในท้องที่ตอน สามสิบหก วีค ก็ถือว่าเป็น เป็นเขาเรียกเป็นค่าที่ปกตินะคะ แล้วลูกก็ดิ้นดีมากนะคะ ก็ไม่ต้องห่วง ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราสองคนก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะคะ ว่าเราเนี่ยน่าจะถึง สามสิบเจ็ด วีคแน่นอนนะคะ
ครับผม
แล้วจะไปต่อจากนั้น
หรือเปล่า
ได้หรือเปล่าอันเนี้ยต้องดูกันอีกทีขึ้นอยู่กับคุณหมอนะคะ
ขึ้นอยู่กับคุณหมอ ครับผม
ก็อันเนี้ยคือเรื่องเล่านะคะของภาวะคลอดก่อนกำหนดด้วย
น้ำคร่ำน้อย
ใช่น้ำคร่ำน้อยนะคะ ก็อยากให้กำลังใจแม่ๆทุกคนคือจริงๆแล้วอะหลักการหลักๆเลยคือดื่มน้ำเยอะ
และพักผ่อนเยอะ
มากๆอะแล้วก็ทำตัวแบบขี้เกียจแบบนอนดูทีวีหรือแบบไม่ต้องใช้ความคิดอะนะคะ อย่างตัวนีน่าเนี่ยตอนนี้อย่างน้อยเนี่ยดื่มน้ำอะไรบ้างวันหนึ่งคืออันแรกที่ต้องดื่มอยู่แล้วก็คือแคลเซียมที่คุณหมอให้เป็นเม็ดแบบฟองฟู
ๆเม็ดฟู่ครับผม
อันนั้นเนี่ยก็คือหนึ่งแก้วแน่นอนต่อวันก็สองร้อยมิลลิลิตร
อืม
แล้วก็อันที่สองที่ดื่มนะคะ ก็คือน้ำหัวปลี อันนี้เนี่ยเพิ่มน้ำนมนะคะ ก็ดื่มแบบหนึ่งขวด ซึ่งก็ประมาณ
เท่าไหร่อ่ะไม่เห็น
ประมาณสักสาม
สี่ร้อย
สามสี่ร้อยอ่ะก็หกร้อยละ แล้วก็นี่นะก็มีดื่มน้ำ
นมด้วย
นมหนึ่งแก้วนะคะ ก็สองร้อยก็แปดร้อยละ แล้วก็นีน่ามีดื่มน้ำมะพร้าวด้วย ตอนนี้กินน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ ประมาณกี่ มะพร้าวอ่อนหนึ่งลูกอะสมมุติสองร้อยละกัน
อืม
ก็หนึ่งพันละ พอหนึ่งพันเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังมีน้ำวิตาเดย์นะคะ พวกวิตามิน บี วิตามินเอ่อที่นีน่าเพิ่งลงไป
อืม
อันนั้นเนี่ยขวดหนึ่งนี่ก็
ห้าร้อย
ห้าร้อยอันเนี้ยก็พันห้าละ อันนี้ก็คือที่แน่ๆว่าต้องดื่มทุกวันนะคะ ก็คือพันห้าร้อยแล้วก็คือ หนึ่งจุดห้า ก็ขาดอีก หนึ่งจุดห้า อันนั้นเนี่ยก็ดื่มน้ำเปล่า ไปเรื่อยๆ
น้ำเปล่า
ดื่มทุกวันเวลากินยาหมอมียาให้เยอะนะคะ เวลากินยาเนี่ยก็กินน้ำตามเยอะๆนะคะ ก็จริงๆตอนแรกฟังสามลิตรก็ตกใจ
ตกใจ
<laughs> แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆก็เริ่มชิน แล้วก็ความลำบากก็คือต้องเข้าห้องน้ำค่อนข้างบ่อยมาก
ใช่เพราะว่าท้องค่อนข้างใหญ่นะครับ
ใช่ โดยเฉพาะตอนกลางคืนตอนนอนนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แม่ๆทุกคนน่าจะต้องเจอนะคะ ก็อดทนให้ลูกออกมาก่อนละกัน เพราะว่ายิ่งดื่มน้ำเยอะด้วย แล้วยิ่งท้องใหญ่ด้วยนะคะ ตื่นแบบ สามสี่ รอบตอนกลางคืนนะคะ ก็อดทนอีกนิดนึง อีกประมาณอาทิตย์อาทิตย์นึง
อืม
ก็จะเห็นหน้าลูกแล้วนะคะ โอเค อันนี้เป็นภาวะนะคะของนีน่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูละกันตามสัญญาว่าในแต่ละมุม
ตอนนี้เราจัดอะไรไว้บ้างนะครับ
ของที่บ้าน ใช่ เราจะอะไรไว้ต้อนรับลูกไว้บ้างนะคะ
ครับผม
ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่มุมแรกของบ้านก่อนเลยนะคะ อันนี้หลายคนน่าจะเห็นกันบ้างแล้วนะ คอกนะคะ นีน่าใช้ของโฮโยนะคะ จะบอกว่าดูมาหมดเกือบทุกยี่ห้อนะ แล้วสรุปมาสั่งของโฮโยนะคะ ของเขาเนี่ยดีจริงๆนะ คือเป็นหนังแบบ พี ยู นะคะ แล้วก็ ไข่ตกไม่แตกนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ เวลาลูกปีนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะแบบเกิดอันตรายอะไรใดๆนะคะ เดี๋ยวพอลูกเกิดแล้วจะมารีวิวคอกให้ดูอีกทีดีกว่า เพราะว่าคอกตัวนี้มีความดีงามหลายอย่างนะคะ แล้วมีอะไรอีกมาจากตรงนี้ก่อนละกัน ตัวนี้นะคะคือกล้อง อันนี้แบงค์เขาซื้อมานะคะ เขาสั่งมานะคะ เป็นกล้องดูลูกนะคะ เผื่อว่าเราอยู่ข้างบนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากดูลูกก็สามารถเปิดกล้องได้ แล้วกล้องตัวนี้เนี่ยมีเสียงเพลงด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ <laughs> น้องปลาฉลามตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องฟอกอากาศสำหรับเด็กยี่ห้อเครนนะคะ นี่ จะบอกว่าความดีงามของเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะ นอกจากดีไซน์จะน่ารักแล้วนะคะ เวลาเด็กชนแล้วล้มอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ มันจะหยุดทำงานทันทีนะคะ ทำให้ไม่เกิดอันตรายต่อลูกนะคะ แล้วก็ มีเจ้าโซฟาจิ๋ว จิ๋วขนาดไหนให้ดู <laughs> จิ๋วหลิวขนาดนี้ อันนี้เป็น prop นิดนึงนะคะ ให้ลูกนั่งก็ได้ หรือว่าเอามาถ่ายรูปก็ได้นะคะ แหม แล้วก็ ตรงนี้ จะบอกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะ work มากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนเป็นหมอนงูนะคะ สามารถถอดซักได้นะคะ จากแบรนด์มิเนเน่นะคะ พร้อมกับผ้าห่มขนแกะ นุ่มมาก อันนี้ก็จากแบรนด์มิเนเน่เช่นเดียวกันนะคะ น้องดาวเห็นไหม น้องดาวมีเพลงด้วยค่ะเวลาดึงตรงนี้ออกมานะคะ ก็จะมีเพลงแล้วอันนี้ก็สามารถกล่อมลูกได้ ลูกเล่นได้นะคะ ส่วนตรงนี้ อันนี้ไม่รวมหมอนนะ ตัวนี้นะคะ เป็นของ Baby Nest นะคะ นี่ น่ารักมากๆเลย เป็นเหมือนแบบที่นอนสำหรับเด็กนะคะ อย่างของนีน่าเนี่ยคอกใหญ่ไปนะคะ ลูกตอนเล็กๆจิ๋วๆเนี่ย ก็ควรจะมีอะไรแบบนี้ให้ลูกได้นอนนะคะ เขาก็จะมีหมอนข้างนะคะ มีผ้าห่ม แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถแกะ ออกมาได้ ก็จะเป็นแบบ เตียงที่มันไม่ต้องมารัดมุมตรงนี้นะคะ ส่วนหมอน หมอนเนี่ยเนี่ยจะบอกว่าข้างในเนี่ยค่ะ นีน่าสั่งมา เป็นหมอนของแบรนด์ Cleva Mama นะคะ เป็นรุ่นเบบี้ แล้วก็ปลอกหมอนเนี่ยสั่งซื้อมาต่างหากนะคะ ก็ <laughs> เป็นธีมเข้าชุดกันนิดหน่อย หมอนอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้น่ารักมากเห็นไหม นี่ ให้ดูรอบๆ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นอาณาจักรเล็กๆนะคะ ของลูกชายของเรา <laughs> ส่วนในห้องน้ำชั้นล่างนะคะ นีน่าก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นผ้าปูเวลาเปลี่ยนเพิดให้น้องนะคะ อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะคะ ชื่อว่าแบรนด์เนี่ย Mamas and Papas นะคะ ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเปรียบเสมือนห้องเก็บของให้ลูกนะคะ มีตัวนี้ยังไม่ได้ต่อเลยนะคะ เหมือนเป็นของเล่นให้ลูกนอนดู แล้วก็มีแพมเพิร์สนะคะ MamyPoko นะ แล้วก็มีรถเข็นนะ อันนี้เคยพูดแล้ว iCandy นะคะ รุ่น Peach แล้วก็จะมี Primo High Chair นะคะ อันนี้สำหรับลูกกินข้าว ซึ่งยังไม่ได้แกะออกมา เพราะว่ายังไม่ต้องใช้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ Rocking Kids นะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นชุดสำลีนะคะ สั่งออนไลน์มานะคะ เป็นแบรนด์ Moby นะคะ แล้วก็เป้อุ้มลูกก็ยังไม่ได้แกะออกมานะคะ ของ Hamas เดี๋ยวไว้ใช้เราค่อยแกะเนาะ แล้วก็จะมีหมอนให้นม อันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนเตยนะคะ ก็จะมีฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็น เก้าอี้กินข้าวเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยไว้ใช้เวลาไปข้างนอกนะคะ อันนี้ของ Apramo นะคะ เป็น Dining Booster ค่ะ แบบพับได้ อันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ดด้วย พี่เบิร์ดซื้อมาเป็นของขวัญ แล้วมีอะไรอีก ให้ดูในตู้แล้วกัน <laughs> ของที่แบบว่า เตรียมให้ลูกนะคะ ที่ยังไม่ได้แกะเพราะว่ายังไม่ได้ต้องใช้ พวกนี้ก็จะมีเสื้อผ้าต่างๆ ซักไว้แล้วเรียบร้อย มีผ้าอ้อม ผ้ากันเปื้อนคลุมให้นมต่างๆ อึ๊บ นี่เป็นผ้าอ้อมนะคะ แล้วก็ข้างล่างน่าจะเป็นผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีรองเท้าจิ๋วนะคะ <laughs> สองคู่ คู่นี้แบงค์ซื้อให้ ส่วนคู่นี้มีเพื่อนซื้อให้นะคะ ขอบคุณเตยกับป่านมากเลย ก็น่าจะหมดแล้วนะคะ สำหรับข้างล่างนะ ขออภัยในความเสียงเหนื่อย เพราะว่า <laughs> เดินเองนะคะ แล้วเสียงแบบ เหนื่อยมากจริงๆ ตอนนี้คุณแม่ท้องโตมาก ทำอะไรก็เหนื่อยไปหมดนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันต่อค่ะ มาดูในห้องนอนกันบ้างนะคะ ว่าในห้องนอนเรามีจัดเตรียมอะไรไว้ให้เบบีบ้างนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เข้ามาถึง ก็จะเจอเปล <laughs> อันนี้เป็นเปลของเสี่ยวมี่นะคะ มันเป็นรุ่นอะไรนะแบงค์ รอนเบย์เหรอ
รอนเบย์
รอนเบย์นะคะ แบงค์สั่งมาจาก Lazada สั่งออนไลน์มานะคะ ก็น่ารักมากเลย มันเป็นเปลที่แกว่งเองได้เหมือนไว้กล่อมลูกนะคะ แล้วก็จะมีเสียงเพลงด้วยในตัวนะคะ นี่ไม่ได้เปิดอยู่นะคะ แต่ว่าเปิดให้ดูว่าเวลามันแกว่งแกว่งยังไง ส่วนฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังวางกระเป๋าอยู่นะ ที่วันนั้นเราเก็บไว้นะคะ เรายังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเนาะ อันนี้วันก่อนเนี่ยหลังจากที่เราเปิดกระเป๋า ไม่ใช่เปิดกระเป๋าจัดกระเป๋าก็มีหลายคนถามเยอะมากนะคะ ว่าตู้นี้ตู้ของอะไร แยกส่วนกันนะคะ ตัวตู้ ตัวตู้ตัวนี้เลยนะคะ คือของ อีเกีย ให้ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของด้วย เวลาสั่งมานะคะ เราก็ต้องมาต่อเองเนาะ เป็นปกติของอีเกียอยู่แล้วนะคะ ตัวข้างบนเนี่ยสามารถแยกส่วนได้ สมมุติต่อไปเราจะไม่เปลี่ยนผ้าอ้อมลูกแล้ว เราก็เอาตรงนี้ออก มันก็จะเป็นตู้ธรรมดา ส่วนตัวข้างบนนะคะ เป็น changing mat ก็คือตัวเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ Minene Thailand นะคะ เขามีหลายลายมาก แต่ว่าเราก็เลือกลายนี้ ตรงนี้แกะออกมาได้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็นหมอนข้าง แล้วก็มีตุ๊กตาเผื่อลูกนะคะ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อันนี้ อันนี้ก็มีหลายคนถามนะคะ ว่าซื้อจากไหน อันนี้เนี่ยเราก็สั่งมาจาก Shopee นะคะ แบรนด์ที่ชื่อว่านี่เลย Sunvino ลองพิมพ์ก็ได้นะคะใน Shopee น่าจะขึ้นมา ก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เราเชื่อว่าน่าจะจำเป็น แล้วก็มีเครื่องนี้ เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องทำความชื้นนะคะ ก็คือจะปล่อยไอออกมา อันนี้เป็นของเครนนะคะ ซึ่งตัวนี้ดีมากๆเลยเนาะ เพราะว่ามันจุได้เยอะนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับไอน้ำที่ออกมาได้นะคะ ถ้าชอบความหอมก็สามารถใส่แบบกลิ่นลงไปก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เราก็แอบมาใช้ก่อนลูกเกิดนะคะ เดี๋ยวลูกเกิดมาก็น่าจะดีนะคะ จะได้มีความชุ่มชื้นภายในห้องนอนเวลาเปิดแอร์ ส่วนฝั่งนี้ตรึบตรึบตรึบมา อันนี้ก็เอาไว้ใส่ของของลูกนะคะ จะเป็นเสื้อผ้าหรือของเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ของมิเนเน่ไทยแลนด์เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ ก็เอามาตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ปูผ้า เพราะว่ารอให้ใกล้ๆกว่านี้ก่อน อันนี้ก็เป็นของ Snooze Pod นะคะ จริงๆแล้วตัวเนี้ยคิดว่าเดี๋ยวจะไปตั้งฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่านีน่านอนฝั่งนู้น แต่ว่าช่วงนี้นีน่าลุกเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนบ่อยมากเลย ก็เลยกลัวว่าลุกมาแล้วจะเตะทุกอย่างนะคะ ก็เลยเอามาฝั่งนี้ก่อน ข้อดีก็คือสามารถเปิดทรุบๆใช่ไหม แล้วก็เอาไว้ติดกับเตียงเราได้เลย ก็สามารถเลี้ยงลูกบนเตียงได้เลยนะคะ แล้วก็ในห้องน้ำนะคะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำเด็กนะคะ อันนี้เคยเห็นกันแล้วเนาะ เป็นของ ซอโป นะคะ นี่ แล้วก็ดีมากเลย เขามีขาตั้งแบบเนี้ย เอามารองไว้ด้วยนะคะ เราก็ไม่ต้องก้มๆอาบน้ำให้ลูก แล้วก็อันนี้นะคะ ของเมอร์เมอร์นะคะ ลองเขาได้ เราไม่ต้องใช้มือจับแบบนี้ แล้วก็มีฟองน้ำนะคะ ของเมอร์เมอร์เหมือนกัน ก็ประมาณนี้เมื่อกี้ดูข้างล่างแล้ว ดูข้างบนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อาจจะมีของมาเพิ่ม เดี๋ยวยังไงลูกเกิดมาแล้วคงได้ดูเพิ่มนะคะ
ก็นี้ดูของเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยเยอะไหม
เยอะนะ เยอะอยู่นะ
<laughs> ก็เยอะอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างมาเพิ่มเติมอีกหน่อย
อืม
เออเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราสั่งของออนไลน์ไปก็ยังมาไม่ถึงบ้างอะไรบ้างนะคะ
ครับ
เดี๋ยวตอนลูกเกิดออกมาก็น่าจะได้เห็นของเพิ่มเติมอีกมากกว่านี้ ของตกแต่งนู่นนี่นั่นที่เป็นชื่อลูกที่เรากำลังอุบไว้อยู่ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เห็นชื่อลูกนะคะ คลิปหน้าเนี่ย
น่าจะได้เห็น
เมื่อตื่นเต้นใช่
เบบีแล้ว
น่าจะได้เห็นนะคะว่าลูกหน้าตาอย่างไง
ครับผม
แล้วลูกชื่ออะไร
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตาม
ก็ฝากติดตามทางช่องทางอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับผม
Facebook Fanpage นะคะ
ทาง Instagram
ไอ จี นะคะ
YouTube
YouTube ฝาก subscribe ด้วย แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท nina beautyworld ดอท คอม นะคะ
ครับผม
ไปแล้วนะวันนี้ บ๊ายบาย